หลังจากพ่อขุนศรีนาวนำถมสิ้นพระชนม์บ้านเมืองก็เกิดจลาจล ขอมสมาดโขนลำพงได้เข้ายึดเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองพระโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม และพระสหายคือพ่อขุนบางกลางหาว ได้ยกไพร่พลปราบขอมสมาดโขนลำพงได้สำเร็จ พ่อขุนผาเมืองจึงได้อภิเษกพ่อขุนบางกลางหาว ปกครองเมืองสุโขทัย โดยพ่อขุนผาเมืองได้ถวายพระนามของพระองค์ที่กษัตริย์เขมรมอบพระราชทานให้ นามว่าศรีอินทรบดินทราทิตย์แก่พ่อขุนบางกลางหาว พ่อขุนบางกลางหาวจึงขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สุโขทัยมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด เก้า พระองค์ได้แก่ องค์ที่หนึ่ง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ องค์ที่สอง พ่อขุนบานเมือง องค์ที่สาม พ่อขุนรามคำแหง องค์ที่สี่ พญาเลอไทย องค์ที่ห้า พญาง่วนำถุม องค์ที่หก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไทย องค์ที่เจ็ด พระมหาธรรมราชาที่สอง องค์ที่แปด พระมหาธรรมราชาที่สาม องค์ที่เก้า พระมหาธรรมราชาที่สี่
ความฝันที่มีก็คงจบไป
ปรมปาน
แต่ตอนนี้ยังมีเวลา
การปกครองสมัยสุโขทัย
ที่ฉัน
อาณาจักรสุโขทัย เมื่อแรกตั้งยังมีอาณาเขตไม่กว้างขวาง มีจำนวนพลเมืองยังไม่มาก และอยู่ในระหว่างการก่อร่างสร้างตัว การปกครองในระยะแรกจึงยังเป็นการปกครองในระบบครอบครัว ผู้นำของอาณาจักรทำตัวเหมือนบิดาของประชาชน มีฐานะเป็นพ่อขุน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประชาชน ต่อมาหลังสมัยพ่อขุนรามคำแหง สถานการณ์ของบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป จึงเริ่มใช้การปกครองที่เป็นแบบแผนมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับประชาชนแตกต่างไปจากเดิม ความพยายามที่จะเพิ่มพูน อำนาจของกษัตริย์ให้สูง ทรงมีฐานะเป็นธรรมราชา และทรงใช้หลักธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครอง
และแม้ ว่าสิ่งที่ฉันทำวันนี้มันอาจไม่ทำให้เธอได้รู้สึกดี
ความสัมพันธ์ของอาณาจักรสุโขทัย ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ หนึ่ง ความสัมพันธ์กับล้านนาและอาณาจักรพะเยา เป็นไมตรีกันตลอดมา สอง ความสัมพันธ์กับมอญ มอญสวามิภักดิ์ต่อสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะทรงสนับสนุนมักกะโทราชบุตรเขยเป็นกษัตริย์ สาม ความสัมพันธ์กับอาณาจักรนครศรีธรรมราช สุโขทัยรับเอาพุทธศาสนานิกายเถรวาทและทีรัตกาวงศ์มาจากลังกาโดย โดยผ่านเมืองนครศรีธรรมราช สี่ ความสัมพันธ์กับลังกา สุโขทัยมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับลังกา ลังกาได้ถวายพระพุทธสิหิงค์แก่สุโขทัย ห้า ความสัมพันธ์กับจีน สุโขทัยทำการค้ากับจีนมาเป็นเวลานาน จีนได้ส่งคณะทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย ซึ่งเป็นประโยชน์กับไทย
ที่ใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้
กรรมของอาณาจักรสุโขทัยที่มีชื่อเสียง คือการผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าเครื่องสังคโลก ซึ่งเชื่อกันว่าได้รับเทคโนโลยีมาจากจีน โดยสันนิษฐานมาจากชื่อของสังคโลกว่าหมายถึงซองโกลก แปลว่า เตาของแผ่นดินซ้อง การค้าขาย การค้าขายของอาณาจักรสุโขทัยที่สำคัญมีสองลักษณะ คือ การค้าภายในอาณาจักร และการค้าภายนอกอาณาจักร การค้าภายในอาณาจักรจะเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภค ส่วนการค้าภายนอกอาณาจักรนั้น มีทั้งการค้ากับดินแดนอื่น ๆ ที่ใกล้เคียง ซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของสุโขทัยมาก เศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัย มีลักษณะที่เรียกว่า เศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง คือมีการผลิตเพื่อใช้ในครอบครัวเป็นหลัก ดังนั้นในแต่ละครอบครัวจึงมีการปลูกข้าว พืชผักสวนครัว มีการทอผ้า และทำเครื่องมือเครื่องใช้ เกษตรกรรม ชาวสุโขทัยส่วนใหญ่ จะทำการเพาะปลูก พืชหลักที่ปลูกได้แก่ ข้าว และพืชอื่น ๆ ที่ปรากฏในศิลาจารึก เช่น มะม่วง มะพร้าว มะขาม
แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
สังคมไทยในสมัยสุโขทัย สังคมไทยในสมัยสุโขทัยเป็นสังคมเกษตรกรรม โดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ ชนชั้นปกครอง ได้แก่พระมหากษัตริย์ เจ้านาย ขุนนาง และชนชั้นถูกปกครอง ได้แก่ไพร่ฟ้า ข้าไทย หมายถึง สามัญชนมีสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตเป็นของตัวเอง แต่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานในทางราชการตามกำหนด และข้าพวกเชลยสงครามใช้เป็นแรงงานในการก่อสร้างศาสนสถาน พระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองราชอาณาจักร เจ้านายหรือขุนนาง คือกลุ่มเชื้อพระวงศ์ที่เรียกว่าลูกเจ้า และข้าราชการที่เรียกว่าลูกขุน มีหน้าที่ช่วยเหลือพระมหากษัตริย์ในการดูแลปกครองบ้านเมือง พระสงฆ์ พระสงฆ์มีหน้าที่คือ อบรมสั่งสอนประชาชนให้มีความประพฤติอยู่ในศีลธรรม ประกอบพฤติกรรมทางศาสนา และเป็นผู้ให้ความรู้แก่ประชาชนทางด้านต่างๆ ประชาชนหรือคนธรรมดาทั่วไปเรียกว่าไพร่ฟ้าข้าไทยหรือไพร่ฟ้าหน้าใส มีหน้าที่เป็นทหารในยามศึกสงคราม และสละแรงงานในการก่อสร้างสาธารณะด้วย ข้าเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีสิทธิเสรีภาพเป็นของตัวเอง ซึ่งในสมัยอยุธยาเรียกว่าทาสนั่นเอง เรื่องของการศึกษา สมัยสุโขทัย ผู้คนจะศึกษาในด้านสายอาชีพของตนเอง ซึ่งส่วนใหญ่จะสืบทอดกับภายในครอบครัว ถ้าเป็นผู้ชายอาจเรียนเรื่องเพลงอาวุธ เช่น ดาบ กระบี่กระบอง โล่ และยังมีวิชาเลี้ยงและควบคุมช้างม้า ถ้าเป็นพวกลูกขุนนางหรือเชื้อพระราชวงศ์คงจะได้ศึกษาคัมภีร์ไตรเพท โหราศาสตร์ ภาษาศาสตร์ หมอยา สำหรับผู้หญิงส่วนมากจะเรียนเรื่องงานบ้านงานเรือนเป็นสำคัญ ศาสนาและความเชื่อในสมัยสุโขทัยมีหลายลักษณะ ทั้งการนับถือพระพุทธศาสนา พราหมณ์ ไสยศาสตร์ เป็นต้น เมื่อพระพุทธศาสนิกายลังกาวงศ์มาเผยแผ่ศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย ทำให้มีผู้นับถืออย่างแพร่หลาย เนื่องจากผู้ปกครองให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก อิทธิพลของพระพุทธศาสนาทำให้สุโขทัยมีประเพณีต่อมาจนถึงปัจจุบัน เช่น ประเพณีพิธีทำบุญเข้าพรรษา ทอดกฐิน เผาเทียนเล่นไฟนั่นเอง
การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาสมัยสุโขทัย เทคโนโลยีทางด้านการชลประทาน เนื่องจากพื้นที่บริเวณเมืองสุโขทัยเป็นพื้นที่ลาดเอียง ทำให้ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ตามธรรมชาติได้ ผู้คนในสมัยนั้นจึงต้องสร้างขึ้นมาเอง โดยสร้างทำนบเชื่อมระหว่างภูเขา เรียกว่าสลีพง รวมทั้งขุดบ่อเรียกว่าตะพัง เครื่องสังคโลก สุโขทัยได้รับเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาผลิตเครื่องสังคโลก ได้งดงามเป็นที่เลื่องลือ ทำให้ขยายการผลิตเครื่องสังคโลกขึ้นมากมาย เช่น บริเวณแม่โจนในเมืองสุโขทัย เป็นต้น โดยเตาเผามีสองชนิดคือ แบบระบายความร้อนแนวขึ้น และแบบระบายความร้อนแนวนอน การประดิษฐ์อักษรไทย ตัวอักษรไทยเกิดจากพ่อขุนรามคำแหง ทรงโปรดให้นักปราชญ์ราชบัณฑิต คิดค้นดัดแปลงจากตัวอักษรของประเทศที่ได้ติดต่อค้าขายกับไทย เรียกว่าลายสือไทย โดยตอนแรกอักษรไทยมี สี่สิบสอง ตัว แต่ปัจจุบันมี สี่สิบสี่ ตัว และการเกิดการการดัดแปลงจนมาถึงปัจจุบันนี้ วรรณกรรมสุโขทัย ไตรภูมิพระร่วง พระยาลิไทย ทรงประพันธ์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยพระราชดำริในพระรานิไทย รวบรวมมาจากคัมภีร์ในพระพุทธศาสนา มีเนื้อหาเกี่ยวกับโลกสันฐานที่แบ่งเป็นสามส่วนหรือไตรภูมิได้แก่ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ วรรณคดีเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับคติความเชื่อของชาวไทยเป็นจำนวนมาก เช่น นรกสวรรค์ การเวียนว่ายตายเกิด ภูมิปัญญาด้านสถาปัตยกรรมในเมืองในเมืองสุโขทัย วัสดุที่ใช้ก่อสร้างมีอิฐและศิลาแลง ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการวางรากฐานของอาคาร และใช้ก่อกับเสาผนัง ส่วนโครงหลังคาใช้ไม้ หลังคาใช้กระเบื้องดินเผา ส่วนวัสดุอุปกรณ์ฉาบผิว จะมีส่วนผสมของปูนขาว ทราย และตัวประสาน เช่น น้ำตาล ภูมิปัญญาด้านประติมากรรม ประติมากรรมในสมัยสุโขทัยที่โดดเด่นคือ การหล่อพระพุทธรูปด้วยโลหะ ผสมเอกลักษณ์ที่งดงาม เช่น พระพักตร์วงกลมรูปไข่ พระโอษฐ์ยิ้ม ท่าทางแสดงความอ่อนโยน เป็นต้น ตัวอย่างพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยได้แก่ พระพุทธชินราช พระศรีศากยมุนี
ย้อนมา วันเวลามันเปลี่ยนใจของคนก็เปลี่ยนตามไปตื่นขึ้นมาวันนี้แม้ไม่มีเธอคอยเคียงข้างกาย
ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญสมัยสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว เป็นพระสหายสนิทของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช พระบิดาของพ่อขุนผาเมืองคือ พ่อขุนศรีนาวนำถุม ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งสุโขทัยศรีสัชนาลัย เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชนม์ ขอมสมาโขนลำพงได้ยึดเมืองสุโขทัยเอาไว้ได้ พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว จึงร่วมมือทำศึกขับไล่ขอมสมาโขนลำพงจนพ่ายแพ้ พ่อขุนผาเมืองยึดเมืองสุโขทัย ส่วนพ่อขุนบางกลางหาวยึดได้เมืองศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนผาเมืองได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์นับเป็นการเริ่มต้นราชวงศ์พระร่วง และการสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีในพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงปรีชาสามารถและกล้าหาญในการทำศึกสงครามและได้ทรงทำยุทธหัตถีกับขุนสามัญชน เจ้าเมืองชอดจนได้รับชัยชนะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประกอบพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์ต่ออาณาจักรได้แก่ หนึ่ง ทรงทำสงครามขยายอาณาเขตออกไป สอง ทรงโปรดให้สร้างพระแท่นศิลาขึ้นเรียกว่าพระแท่นมนังศิลาบาท เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์แสดงธรรมในวันพระ สาม ทรงโปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูพระราชวัง เพื่อให้ราษฎรที่เดือดร้อนมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม สี่ ทรงโปรดให้สร้างทำนบกักเก็บน้ำที่เรียกว่าสลีดพง ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้เพาะปลูกในยามขาดแคลนน้ำ ห้า ทรงส่งเสริมการค้าขายด้วยการไม่เก็บภาษีผ่านด่านที่เรียกว่าตะกอบ หก ทรงประดิษฐ์อักษรไทยเรียกว่าลายสือไทย เจ็ด ทรงเลื่อมใสและส่งเสริมพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ แปด ทรงโปรดให้จารึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยของพระองค์ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่ง เก้า ทรงเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับต่างประเทศเช่นจีนมอญ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระยาลิไทย เป็นพระราชโอรสของพญาเลอไทย พระองค์ทรงเคยปกครองเมืองศรีสัชนาลัย ในฐานะเมืองลูกหลวงมาก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ทรงประกอบพระกรณียกิจที่สำคัญคือ หนึ่ง ทรงรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยขึ้นใหม่อีกครั้ง ภายหลังสมัยพ่อขุนรามคำแหง ที่หัวเมืองต่างๆ ต่างแยกตัวออกเป็นอิสระ สอง ทรงเชี่ยวชาญด้านพระไตรปิฎกในพระพุทธศาสนา ได้ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วง สาม ทรงเผยแพร่แนวพระราชดำริทางการเมืองของไทยสมัยสุโขทัยที่เรียกว่าธรรมราชา
การล่มสลายของอาณาจักรสุโขทัย เมื่อสิ้นรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้ว อาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลง พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาไม่สามารถรักษาอาณาจักรสุโขทัยให้คงสภาพเดิมไว้ได้ จึงทำให้เมืองต่างๆที่เคยตกอยู่ในอำนาจสุโขทัยต่างพากันแข็งข้อตั้งตัวเป็นอิสระ ต่อมาพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งขึ้นครองราชย์พระองค์ต้องเผชิญกับการคุกคามของอาณาจักรใกล้เคียงคือ เมืองเชียงใหม่และอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาณาจักรอยุธยาที่มีอำนาจทางการเมืองที่เข้มแข็ง และขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงปลายสมัยของพระองค์ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้ยกทัพมาตีและยึดครองเมืองชัยนาททำให้เขตอาณาจักรสุโขทัยลดน้อยลง และในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พระมหาธรรมราชาที่สามเสด็จสวรรคต พระราชโอรสของพระองค์ทั้งสองพระองค์คือพระยาบาลเมืองและพระยาราม ต่อสู้แย่งชิงราชสมบัติกัน
คิด
สมเด็จพระอินทราชากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา
เธอทำแล้วเธอสุข
เห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงยกทัพไปปราบจลาจล พระราชโอรสทั้งสองจึงอ่อนน้อม พระองค์จึงแต่งตั้งพระยาบาลเมืองเป็นกษัตริย์เมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยในขณะนั้น ทรงพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สี่ เมื่อสิ้นรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่สี่ พระราเมศวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และเสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก จึงมีฐานะเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอยุธยาตลอดรัชสมัยของพระองค์ด้วยเหตุนี้อาณาจักรสุโขทัยจึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา จึงถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัยตั้งแต่นั้นมา
ทำทุกสิ่ง ไม่ว่ามันยากเย็นเพียงใด ฝืนใจ สักเท่าไรก็คงไม่สน